ทำไมไม่มาทำไมไม่บอก ทำไมไม่มาทำไมไม่บอก ใส่อาภรณ์แรงฤทธิ์ผิดเพี้ยนไว้ก่อน รักเจ้านำลำเทรนกิบเก๋ไม่หยอ ส่งให้เธอดูเปิดสักยากง่ายได้ไม่ว่าใครก็เลี้ยวมองฉุดให้ใครมาเปิดสักยากตามอยากตัวฉันอย่างโอ้โห
สวัสดีครับกับ Lokivich Kitchen นะครับ วันนี้เป็นเทปแรก ซึ่งเราถ่ายทำกัน แล้วก็ รายการของเราคอนเซปต์ก็คือทำอาหารนั่นเอง แล้วก็มีอาหารอร่อยๆนะฮะ ขอต้อนรับแขกรับเชิญคนแรกของรายการนี้ครับ คุณบอสครับโอ้โห นี่ครับเข้ามาใกล้ๆกล้องนะครับ เข้ามาใกล้ๆกล้องนิดนึง คุณมาใกล้ๆนะครับ นี่ครับโอ้โหเป็นเพื่อนตั้งแต่ม.1 นะฮะไม่รู้จบวันนี้มันจะเป็นยังไง
จะต้องไปโรงพยาบาลหรือเปล่าวันนี้
ต้องไปยังไงนะอันนี้ก็คือ
ดู
Lokivich Kitchen เนี่ยคือรายการทำอาหารนั่นแหละปกติ ก็คือมันก็เหมือนการทำอาหารทั่วไป แต่สิ่งที่แตกต่างอาจจะก๊อบเข้ามาบ้างก็คือ เราจะมีการจับสลากว่าจะทำอาหารอะไร แล้วก็ เราจะมีเครื่องเสี่ยงทายแล้วก็คือไม้ติมที่อยู่อย่างนี้นะเนี่ยถ้าคุณเห็นกันอยู่กล้องนะก็จะเห็นว่ามีไอติมกันอยู่เต็มเลย ก็จะให้จับสลากเอา ว่าจะได้ ทำเมนูอะไร แล้วก็จะมีซอสวัตถุดิบพิเศษ ซึ่ง ผู้แพ้ของเกมที่เราจะดวลกันเนี่ยจะต้องเป็นคนกินอาหารอันนั้น นะฮะเราก็ต้องมาดูกันว่าใครเป็นผู้โชคดีโชคร้ายหรือว่าเก่งหรือเฮงยังไง
งานนี้เครียด
ในช่วงแรกเราต้องมาทำการเป่ายิงฉุบกันก่อนนะฮะเพื่อ เลือกว่าใครเป็นคนจับเมนูอาหาร
เอาเลยเหรอ
นะครับมา เป่ายิงฉุบกันนะครับเนี่ยให้กล้องเห็นนะ1 2 3คุณบอสชนะได้เลือกอาหารนะฮะเมนูเนี่ยมี1 ถึง 10แน่นอนล่ะ เราจะมีเมนู1 ถึง 10นะ1 ถึง 10ซึ่งก็มีดังต่อไปนี้นะมีข้าวผัดมีไข่เจียว มาม่า ต้มจืดเต้าหู้มีสปาเกตตี้ราดหน้าข้าวแกงกะหรี่อย่าได้อันนี้เลยทำยากมากข้าวไข่ข้นอันนี้ก็ยากเหมือนยำไส้กรอกนี่ไม่เท่าไหร่แล้วข้าวอบสับปะรดคือมีคน
ฟัง
เขาขอมาก็เลยต้องทำให้ที่หนึ่ง
วันนี้น่ากินหมดเลยนะ
น่ากินมาก
แต่ซอสแม่ง
<laughs> ไอ้ซอสเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวพึ่งนะคุณบอสครับเดี๋ยวเรามาจับกันนะครับว่าคุณจะได้อะไรนะครับจับเลยครับหนึ่งเมนูครับ ได้หมายเลข คุณจะดูสิครับ หมายเลข3นะฮะโอ้โหหมายเลข3ครับ ก็คือมันก็คือ มาม่าผัดนั่นเองครับ โอ้โหหมายเลข3ครับมาม่าผัด
ง่ายใช่ไหม
โอ้ก็ทำไม่ยากมากนะฮะอันนี้ก็ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ทำอาหารได้ เก่งอย่างพวกเราอยู่แล้วนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวหลังนี้เราไปซื้อวัตถุดิบกันก่อนแล้วเรากลับมาเจอกันที่ครัวนะครับสวัสดีครับ เข้าสู่ช่วงทำอาหารนะฮะวันนี้ก็คือมีคุณบอสนะเข้ามากล้องนะฮะ แล้วก็ เราจะมาทำมาม่าผัดกันตามที่สิ่งที่บอกนะฮะ
วางข้างบนใช่ไหม
เราขอย้ายกล้องนิดหนึ่งนะฮะเพราะมันมองไม่เห็น ตึ๊ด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 โอเค ส่วนผสมวัตถุดิบของเรามีนี่ครับมาม่านะเพราะชื่อมาม่าผัด ช่วยถือเลยครับช่วยมีกระเทียม ซึ่งเราจะผัดกระเทียมมาทำไมก็ไม่รู้นะมีเกลือมีไข่ ไม่ไข่ก็มี น้ำปลานะก็มีพวก ไส้กรอกนะเราจะมาใส่ในมาม่าด้วยนะฮะส่วนพวกอย่างอื่นน้ำมันอะไรก็เดี๋ยวใช้เองนะฮะ เรามาเริ่มกันที่เราต้อง แกะมันก่อนมันไม่เอาอะไรมาใส่เลย
ในชีวิตนี้เพิ่งจะเริ่มเพิ่ง
แกะ
จะทำนี่นะ
ฮะ
ในชีวิตนี้เพิ่งจะมีครั้งนี้ครั้งเดียว
เนี่ยเพิ่งทำอาหารครั้งแรกกันนะ
ก็นั่นน่ะสิยายเพิ่งถามนี้ไง
คงงง
ปกตินี่ไม่เคยทำ
ไม่เคยทำอาหารแล้วเรามาเปิดช่วงทำ
เคยครับ เคยทำนี่เขาชนไก่
เรามาเปิดช่วงทำอาหารกันเพราะว่าทั้งที่เราไม่เคยทำอาหารนะฮะ
พอทำเสร็จวันหนึ่ง
กินได้ไหม
พอกลับไปปุ๊บกลับไปบ้านปุ๊บ
ก็นั่นแหละเข้าห้องน้ำโอ้ยไม่เป็นมงคลเลยว่ะ
ท้องเสีย
อ่ะเดี๋ยวเราก็ต้
ก็หุงยายกินข้าวเหนียวอยู่นี่เมื่อวานยังอ้วกอาเจียนไง
องไปต้มน้ำใช่ไหม
ต้มน้ำก่อนต้องต้มน้ำก่อน
ต้องไปต้มน้ำใช่ไหมฮะ
เออเดี๋ยวให้แม่จุ๋มบอกแม่จุ๋มทำ
ก็ นี่ ยกกล้องมาเลย เรียกคุณมาใช้นะครับมานะครับ นี่คือทำ นี่นะทำเทลงไปนะครับเดี๋ยวไปเอาอีกอันหนึ่งมานะฮะ นี่ครับ แกะไง
ดีแล้วมา
เอาเส้นลงไป เรียบร้อยเดี๋ยวเทน้ำเท่าไหร่นะ
นั่นแหละครึ่งหม้อนั่นแหละครึ่งหม้อ
ฮะเท่าไหร่นะ
ครึ่งหม้อครึ่งหม้อ
มองให้เห็นด้วยดิ
น้ำท่วมเอาน้ำท่วมมาม่า
เอาน้ำท่วมเลยเหรอ
จ้ะน้ำท่วมมาม่า
น้ำท่วมต้องล้างบ้านไหม
แล้วเปิดไอ้นี่ยังเปิด
ผมก็ไม่หาด้วย
เป็นกล้องที่หนักมาก
เปิด
เปิด
แล้วก็เอาน้ำนี้นะ
แก๊ส
นี่คอมทั้งเครื่องเลยนะเนี่ย
มันเป็นน้ำนวดนะ
ได้
หลายคนคิดว่ามึงเอาน้ำแร่มาทำไมนี่คือน้ำกรองนะฮะ
เปิดแก๊สเปิดไฟด้วยเปิดไฟด้วย
เปิดไฟด้วยเหรอ นี่เปิดแล้วนะ
เปิดยัง
นี่สว่างเลย
เปิดแก๊สอันนู้นหรืออันนี้ อันนี้
ถูกไหม มันคือเตาไฟฟ้านะฮะไม่ใช่ว่าอันนู้น อันนู้น อันนี้ นี่ครับนี่คือ
กันครับกล้องโคตรหนักเลย
กล้องหนักดูฮะ นี่ แล้วก็ มาเปิดต้มน้ำไปนะฮะต้มน้ำ
ใส่ฮอทดอกด้วยใช่ไหม
ใส่ด้วยใส่ด้วยฮะ
ใส่ด้วยเอาหั่นฮอทดอก
ต้องหั่นไส้กรอกก่อน
หั่นไส้กรอกใช่กรอก
เอาไส้ตะกล้องภาษาแล้วเนี่ย
มันเบลอร์ยังวะ
หั่นเป็น
หั่นเป็นยังไงฮะ
จะเอาลูกเต๋าก็ได้หรือจะเอายาวๆก็ได้
หั่นแบบ ที่มัน
ตามสะดวกของเรา
ไอ้กล้องโคตรเบลอร์อะ
กล้องเข้ามาดูกล้องเข้ามาดูไส้กรอกหน่อยฮะ
มันเบลอร์ยังวะกัน
ฮะ เราวะ เดี๋ยวนึง
หั่นไปเลยระวังมือนะ
โอเค โหอย่าซะเดี๋ยวพลาดต้องระวังนี่หั่นไส้กรอกนะฮะ
ได้ระวังมืออะไร
แล้วหั่นเป็น เล็กๆนะฮะเราไม่ใหญ่มาก
โอ้ไปเขาชนไก่คุณทำกัน
เขาชนไก่มันไม่ได้ทำอย่างนี้ เขาชนไก่มันดิบกว่านี้
ทำแย่กว่านี้
ทำแย่มากแต่มันกินได้นะ
กินได้
กินได้
มันหลายคน
กินได้
กลับบ้านปุ๊บท้องเสีย
ส่วนมาก
เอาใส่ถ้วย
เอาใส่ถ้วยมานะฮะ แต่ถามว่ามือล้างไหมนะฮะ เพราะว่าเพิ่งออกจากบ้านมา ก็ไม่ได้ล้าง
เออ
นั่นแหละ มันสไตล์ปกติ
อ๋อหั่นแบบนี้เนี่ย
เราจะแคร์ทำไมก็หั่นสองอันก็ได้นี่หั่นสองอันนี่
แล้วแต่เราไงว่าเราชอบกินแบบไหน
นี่เราชอบแบบนี้
เราชอบกินอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วมันง่ายไงฮะ
แต่มันไม่สวย
ช่างมันฮะ
อืม
แล่ ไป รอระหว่างรอเส้นมันเดือดนะฮะ รอเส้น
รอเส้นเดือดต้องเตรียม
ต้องเตรียมก่อนไม่งั้นเสียเวลา
มีไฟหรือยังอ่ะ
มีแล้วมันไฟอยู่ข้างล่าง ดีๆ
แต่ต้องกินข้าวก่อนไม่งั้นไม่ได้
อ่ะหั่นเลยครับ เห็นเป็นไส้กรอกแต่อย่าเห็นเป็นนิ้วนะฮะ โอเค ใส่หม้อเรียบร้อยนะฮะอันนี้ หมดแล้วนะ แล้วติดมีดนี่เอาไว้ทำไหมครับ ดีมาก ครับเรียบร้อยนะฮะสำหรับ ไส้กรอก แล้วถ้าทำไงต่อ <laughs> ตัวถามดูขั้นตอนเลย
ต้องรอ ทำไมมันไม่ร้อนอ่ะ
อ้าวผิดเตาเหรอ เดี๋ยว อะไรวะ
ปิดเตาจริงๆนี่แหละ
<laughs> ไม่ไอเนี้ยมันเปิดแล้วมันขึ้นก่อนมันแดงเลยเนี่ย ไอเนี้ยมันแดงและไอนี่อะไรครับ
ไส้กรอกไง
ไม่กูไม่ถึงเนี่ยไอเนี้ยแดงแล้วเนี่ยแดงแล้ว
อันนี้แดงใช้นี่แหละ
มันถึงปิดไป
อันนี้ปิด
โอเค
ใช้เตาใหญ่
ต้องรอ
คนไหนที่ไปกลับมาในท้องเสีย
มันนี่แหละไอ้นี่แหละ มันไม่ได้เข้ามันเข้าห้องน้ำ แล้วก็
อ๋อ อั้นเอาไว้มันเลยอืด
ใช่ นอกจากนี้ครับ
เอาน้ำมันใส่กระทะไปนิดนึง
ใส่เลยไหม
ใส่เลยก็ได้ใส่เลย
โอเคนี่คือน้ำมันนะฮะ น้ำมัน อะไรก็ไม่รู้ เอาแค่ไหน
พอพอ
โอเค
แล้วก็เอากระเทียมเจียวใส่
กระเทียม นะ ก็ แล้วทำไงฮะ โอ้ย ต้องเขย่านะ ก็ ส่วนไข่นี่ค่อยเอาลงต
ใช่ขอให้เจียวกระเทียมให้เสร็จก่อน
อน เจียวกระเทียม แล้วกระเทียมนี้ถ้ากระเทียมนี้ถ้าจะเจียวเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงฮะ
สีเหลืองๆ
เหลืองๆใช่ไหม
จะออกเหลือง
โอเค ทำอาหารได้ไงวะเนี่ย ไม่รู้เลยเลย
ๆมันจะออกเหลืองๆกระเทียมจะออกเหลือง
คือมันหาโอกาสอย่างนี้มานานแล้วเพราะว่าแต่ก่อนนี่ไม่ได้ทำเลย
ฝั่งนู้นเปิด
โอ้ยใครก็จะให้ทำเนาะ
เปิดเลยสิแล้วจะไปแล้วอยู่นี่จะกินอะไรฮะ นอกจาก
กินก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ฮะ เพราะว่ามันไม่มีความร้อนเลย
อืมนั่นแหละมันยังร้อน
เดี๋ยวมาดูทางนี้นะครับทางเส้นได้เริ่มสวยขึ้นแล้วนะฮะ
เดี๋ยวอยู่คนเดียวได้ทำกินเป็น
ใช่ ทั้งที่หอพักเนี่ยมันไม่มี
จะเป็นไม่ดี
ครัวให้ มันเริ่มร้อนนะฮะ
มันก็จะค่อยๆร้อน
เปิดแก๊ส
เปิดไฟมันไม่ร้อนหรอ
เออ ต้อง คือร้อน แล้วก็ แล้วพอสมมติไอเนี้ยสุกแล้วเนี่ยไม่ได้ถึงกับสุกมากเอาลงอันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่แต่มันต้องเอาน้ำทิ้งก่อนต้องเอาน้ำทิ้ง
เอาน้ำทิ้ง เสร็จแล้วก็ค่อยเอาพวกเครื่องแล้วทุกอย่างลงที่เหลือโอเค
มันไม่เอากระทะมาใส่ไอ้เตาใหญ่อะ
ฮะ ไม่ทำไปแล้ว
เพราะว่าไฟมันเยอะ
รู้แต่ว่าคือมันทำไปแล้วอะ
เนี่ยแหละเอาไว้อย่างนี้ ตอนนี้มันต้องต้มน้ำ
รู้สึกมันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงกับกระเทียมนะฮะ
มันยังไม่ร้อนเลยกระทะมันยังไม่ร้อน
อันนี้ร้อนช้า มีปฏิกิริยากับกระเทียมแล้วครับ
กระเทียม
บอสอยากกินไหมครับเนี่ย
อืม
รู้สึกว่าดูน่าอร่อยไหม ตอนนี้นะ
น่าอร่อย
ตอนนี้ <laughs> นี่คือตอนนี้
ซอสมาด้วยนะ
ยังไม่อร่อย
นะ มันยังไม่อร่อยแน่นอน
ยังไม่อร่อย เดี๋ยวมันก็จะอร่อย
อืม รู้สึกตัวสูงมาก เลยถ่ายไม่เห็น
ครับกระเทียมเริ่มดิ้นแล้วครับ
เทียมเริ่มเหลือง
เฮ้ยอะไรอ่ะ จะเข้า <laughs> กระเทียมเว้ย เออ ต้องรอให้เหลืองก่อนถึงค่อยเอาเส้นลงใช่ไหม
ใช่
อืม นี่เหมือนไอ้นี่ อ่ะโอเค
ตอกไข่เป็นไหม
ตอกไข่เหรอ
ตอกไข่ใส่กระเทียมเจียวไปไข่จะได้สุก
อ๋อโอเค ได้ นี่เรามาดูไข่นะฮะ
ตอกไข่ใส่ไปเลย
โอ้ยแถมเปลือก <laughs> เอาเปลือกช่วยด้วย
เออเปลือก
แถมเปลือกด้วยโอเค เอามาทิ้ง
ทิ้งนี่ก่อน
โอเค
อ่ะตอกอีก
เดี๋ยวมันจะ โอ้ดิ้นมากครับ เอ๊ะครั้งไม่มีแล้ว เรียบร้อยฮะ ต้องผัดไหม
เดี๋ยวก็ตีไข่ยีไข่ให้แตก
รู้สึกว่าในกระทะเนี่ยมันจะไปเร็วกว่า มาม่านะฮะ
ใช่ ตีไข่
ตัดเปลือกออกนะฮะ ก็เอา ไอ้ไส้กรอกลงนะฮะ
ลงไปมันจะได้สุก
ก็เยอะไปนะฮะ เราต้องลงให้หมดเสียดายซื้อมาเอง
อืม
ก็มีกับไข่ ว่าไข่มันจะติดเป็นไข่ดาวนะฮะ
อ่า จะได้ผัดเค็ม นี่มาม่าสุกแล้ว
มาม่าเดี๋ยวกรองต้องกรองเอาน้ำออกด้วย แล้วก็หรี่ไฟครับ
ปิดไฟแล้วก็เอาน้ำทิ้งไป
เอาน้ำทิ้งนะฮะ กลิ่นเริ่มหอมแล้วอยากให้ทีวีของคุณนี่รับกลิ่นได้ครับเพราะหอมมาก
อืม
ตอนนี้ มันมีอยู่3อย่างคือไข่กระเทียมแล้วก็ไส้กรอกนะฮะ หน้าตาอาจจะทุเรศนิดนึงฮะแต่ว่า มันอร่อยแน่นอนนะฮะ
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วก็เอาเส้นลงครับ
เส้นลง
เส้นลงมาแล้วครับ ถือว่ามันเยอะไปนะฮะ
เอาลงอีกเอาลงอีก ก็ห่อใหญ่ แล้วทีนี้เครื่องมาม่า
เครื่องครับเครื่อง
เราจะใส่เครื่อง
ใส่เครื่องนะครับ รู้สึกว่ามัน
อันนี้พริกเผา
พริกเผาฮะทำให้เส้นมันเริ่มฟูหรือว่าไข่มันหายไปอยู่ข้างล่างครับ ต้องพลิกขึ้นมา กระทะมันเล็กไป ก็ มาดูต่อแล้ว อันนี้เป็น
พริกเผา
พริกเผาเหมือนกันครับ
น้ำมันพริกเผา
น้ำมันพริกเผา ทำให้เส้นได้สีที่แดงขึ้นมา ซึ่งมันก็คือน้ำตาลนะฮะ
นี่เครื่องถ้าเราชอบรสจัดเราก็ใส่2ซอง
เครื่องนะเครื่องเราก็ ใส่สองซอง
ถ้าเราไม่ชอบรสจัดเราก็ใส่ซองเดียว
จัดว่าเผ็ด
ใช่จัดคือรสเผ็ด
นะ อ๋อโอเค
ปัญหาคือเรามีหลายรสไง
ปัญหาคือมันหลายรส
คนละรสกันด้วย
นี่โอ้ดูครับให้กล้องนะซูมเข้ามาใกล้ๆแล้วกันฮะ เข้ามาดูว่านี่ครับ มาม่านี่มันน่ากินใกล้ไปครับใกล้ไป
เดี๋ยว ซ่อมที่ชิมว่าชอบรสชาตินี้ไหมแล้วแต่ชอบ
เป็นเชฟผมต้องชิมนี่ฮะ
นะต้องชิมเป็นเชฟต้องชิม
เป็นอาหาร
ชอบไหมรสชาตินี้ไม่ชอบปรุง
เดี๋ยวดูนะฮะ
เติมเครื่อง ลองชิมดู
ว่าไม่
ไม่ได้ทำน้ำมาทำผัดอะไร
ทำผัด
ดูนะฮะ
จืดเค็ม ขาดอะไร
รู้สึกว่ามันเผ็ดนิดนึงน้ำตาลหน่อย
เผ็ดนิดนึงน้ำตาลนิด
น้ำตาลหน่อยฮะ
ตาล
พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวจะหวานไป บางทีขนาดคนทำอาหารบ่อยๆยังกะรสไม่ถูกเลยนะฮะแล้วจะเอาอะไรกับผมนะฮะ เพิ่งทำนะฮะ
ดูสิ
นี่
มือเนี่ยต้องจับผ้า
ฮะ โอเคได้
มือหนึ่งจับผ้ามือร้อนมือจับตะหลิว
นี่คือรายการเราทำสองคนแต่ว่าเราทำกันทั้งบ้านเลยนะฮะ
ช่วยช่วยช่วย
ช่วยกันหมดนะฮะ
ตกลงเค็มพอดีแล้วใช่ไหม
ต้องชิมใหม่ไอ้ตากล้องมากินดิ
ชิมดิว่าชอบไหมรสชาตินี้
คุณบอสสักหน่อย เอามึงกินไปเลย กินดิครับ
โอ้ยน้ำแม่งขี้ออก
กินเลยครับ
ทำแล้วนะ
ไอ้บ้ากินเลย อร่อยไหม โอเคเนาะ โอเค
เล่นแก๊ส
มาอยู่ทางนี้ดิมาอยู่ทางนี้มาอยู่ด้านนึงอีกด้านนึงอีกด้านนึงมาอยู่ฝั่งนี้
ซองเปล่า
ไม่พอแล้วอย่าเลย
ถ้าชอบก็ปรุงทีหลังได้ไม่ชอบ
เดี๋ยวเข้าไปปรุงเองแล้วกันนี่ครับมื้อเที่ยงโอ้ยหนักว่ะ กระทะหนักว่ะ เดี๋ยวกูเทลงไปเลยเนาะเดี๋ยวค่อยไปแบ่ง
ระวังนะ
เอ้ยไส้กรอกหล่น
นั่นแหละ
ร่วง เรียบร้อยฮะ อุ้ยร้อน
วางเลยวางเลยไม่เป็นไรติดแก๊สแล้วติดไฟแล้ว
โอเคเปิดสักอุ้ยร้อนแล้วก็เสร็จแล้วนะกับมาม่าผัด
นี่หลังเคี่ยวให้หมดที่ในกระทะน่ะ
เดี๋ยวเก็บ
ไม่ใช่
นี่คือมาม่าผัดสไตล์ Lokivich Kitchen ดึง
ไม่จบได้นะถ้ามันยังไม่มีช่วงก็คือช่วงสุดยอดซอสพิเศษนะฮะ ซึ่ง เราทำการจับซอสขึ้นมา3อย่าง
นั่นเป็นต้นเดี๋ยวยายทำกินสิ
ซึ่ง เราจะใส่ ซอส3อย่าง
ก็เจ้าเป็นไงไม่ได้หรอก
ซึ่ง จะมี เลข1 ถึง 10นะฮะ ถ้าจับได้3อันเนี่ยก็จะได้เอามา mix กันแล้วคนที่แพ้เกมเนี่ย แพ้เกมที่เห็นเนี่ยต้องกินอันนั้น อยู่ในปริมาณน้อยนะฮะแต่ว่าก็กินนั้นก็แย่อยู่ดีนะ ก็จับไปแล้วครับว่าบอสจะได้อะไรนะครับ เบอร์ 1เบอร์ 1เป็นซอส มะเขือเทศ ดูไม่มีอะไรเท่าไหร่ฮะต่อไปครับเบอร์ต่อไปมันอยู่นะ
ไม่มีอะไร
ป้าเด็กๆเป็นหมูนะ
ได้เบอร์ อะไรครับ เบอร์ 2นะครับโอ้โหเป็นซอสพริกนะฮะมันก็เข้ากันอยู่ดี
ป้า
อ่ะสุดท้ายแล้ว
ระเบิด
เบอร์
แม่ระเบิดป้า
8 is wasabi โอ้โห
เสา
อะไรครับ
ง่ายเลย
แล้วเรามาดูกันว่าเราทำซอสกันยัง ผิดพลาดทางเทคนิคนะฮะเราไม่มีซอสพริก เราต้องจับใหม่นะฮะ เราต้องจับใหม่ฮะ
จับอีกอัน
จับอีกอันหนึ่งฮะอันใหม่ครับ เป็นเบอร์ 3มันได้ทำไมวะ
ซอสพริกมี
อ้าวซอสพริกมีแล้วเหรอ
คุณ <laughs> มีอันนี้
ซอสพริก
มีซองเดียว
โอเค มันคือไม่มีถ้วยอะสามวัตถุดิบ ก็คือซอสพริกซอสมะเขือเทศแล้วก็วาซาบินะครับเดี๋ยวมาดูวิธี กลับมาช่วงต่อไปครับเรามาดู ตอนนี้นะฮะ เราจะเห็นเราจะใส่ ซอสมะเขือเทศนะฮะซึ่งในขวดก็มีแล้วก็มี ซอสพริกนะฮะและสุดท้ายก็คือ วาซาบิ <laughs> นี่ของแท้ครับ แล้วเราก็จะเทรวมกันนะฮะ มาดูกันนะฮะคุณบอสมาช่วยแกะนะครับ
ทำการผสม
ใช่ฮะ เอามะเขือเทศก่อนดีครับ มะเขือเทศก่อน
เดี๋ยวแม่งก็มั่วกันอยู่
มะเขือเทศนะฮะ ลงแล้วก็พริก ซอสพริกนะฮะ ลงไปแล้วนะฮะ สุดท้ายคือ ไม่มีส้อมว่ะ <laughs> จะตีไปเอาส้อมเอาส้อมมา
นี้
ตีจะ แล้วก็นี่ครับพระเอก
ซื้อมาใหม่นัดใหม่
ของเรานะฮะ นี่ฮะวาซาบิ เอาส้อมเล็กๆก็ส้อมเล็ก เอามา เป็น
ยายออกมา
คุณเห็นใช่ไหมฮะว่ามันคือวาซาบินะฮะคุณเห็นใช่ไหม แล้วเดี๋ยวเรามา
เอาใส่ให้หมด
บีบนะฮะ
ใส่บอกแพง
โอ้ยมันติดว่ะ
อืม
ไม่ได้กินเท่าไหร่
ก้อน
มันถึงแค่ถามเลย
เอาไป เฮ้ย
นี่เป็น
เออ
ไปดูข้างใหม่ดู
เออ
เอ้ย
เรียบร้อยพอแล้วแค่นี้มันจะอะไรตั้งหนา
เพราะว่า
แล้วก็เอาส้อม
ซอสเพิ่มไหม
แสงมันไม่ได้ยาวมันขึ้นพับ
ซอสมะเขือเทศหน่อย
เออ
ขึ้น
อุ้ย
ไม่ขึ้น
หนักเลยโอเค
รับขึ้นมาแล้วก็
แล้วเราก็
แค่ขึ้นค่ะ
เอามาตีให้เข้ากันนะฮะ
มันไม่มีพับไม่ได้เต็มที่
เข้ากัน
ใช่นะตัวเอง
ในชามนะฮะ
ไม่ค่อยมั่นใจเนาะ
รู้สึกว่าบาราบิแม่งจัดเต็มจริงๆเฮ้ยเหมือนเต้าเจี้ยวเลยบอส
ใน กระเป๋าดำๆกล่อง มันมีเหลือกี่เม็ด
เหมือนเต้าเจี้ยวเลย ดูดิเหมือนเต้าเจี้ยวเลย แต่กลิ่นมันถึงเนี่ย
แต่รสชาตินี่จะใช่เลย
ด้วยความที่ผมเป็นเชฟนะฮะ ผมก็ต้องชิมนะฮะ
กระเป๋าดำๆนะลูก เออ
เอาจริงๆนะ แม่งไม่รู้สึกถึงมะเขือเทศกับพริกเลย เหี้ยแม่งวาซาบิล้วนๆชิมด้วยเหรอ
จะชิมดีป่าวะ
ชิมเถอะสักนิดนึง
14แคปซูล
เออ
ชิมมันหน่อย
ขอดมกัน
มึงดมดิ
มีนะกี่เม็ดนะ
8 เม็ด
สักนิดครับบอส
ไม่ไม่ชิมได้ไหม
สักนิดนึง
แต่น้องยาย แต่อยู่เท่าไหร่ก็เป็น14 9
ฟิน
ฟินแล้วฮะ แล้วเรามาดูว่าใครจะได้คนกินมาม่าผัด
เหลืออยู่ที่3 เม็ดเลยกิน
กับ ซอส
3เม็ด
สุดยอดซอสสูตร128นะครับอันนี้128ไม่ได้ใบหวยนะ เรามาดูกันในช่วงถัด ต่อมาครับเราจะมาจับ
ดูลิงที่เกียจ
เกมนะฮะที่เราจะดวลกัน คุณบอสนะครับจะไม่ได้เป็นคนจับอีกแล้วนะฮะว่าคุณจะได้เล่นเกมอะไรนะฮะ เป็น
อืม
เบอร์6หรือเกม CMC เกมเสียบถังครับเป็นเกมชี้ชะตานะฮะซึ่งง่ายๆพวกคนเคยเล่นนะเป็นถังนะฮะจะมีตัวนี้เข้าไปเราทำการสุ่มครับ
คือบอกว่าถ้าไม่กิน
เราไม่รู้แล้วครับว่ามันอยู่รูไหนฮะตอนนี้
ไม่
แล้วถ้าใครเสียบได้ตัวเด้งขึ้นมาเนี่ย กินเลยครับซอสสูตร1128กับมาม่าสุดอร่อยนะครับ
เพราะว่าถ้าคนเป็นโรคไตมันมีอย่างมัน
เราต้องมาการทาการ นี่คือ
ทุกอย่างโรค
สิ่งที่ใช้ชี้ชะตาคนทุกคนครับคือดาบ
ทุกอย่างโรคต้อง
ที่จะใช้เล่นนะครับ
พ่อ
บอสเรามาเป่ายิงฉุบกันก่อนแล้วใครจะได้เป็นคนเริ่มก่อนนะฮะ ยิงฉุบคุณบอสเลือกเล่นก่อนเล่นหลังครับ
เด้งคือกินนะ
เด้งคือโดนเลยครับ
ได้ยอน
ไม่เป็นเพราะว่าเขาให้ยาเป็น
คุณโผล่เข้ามาในกล้องนะครับนั่งข้างล่างนะครับ
กลัวไต
ไอ้โผล่เข้ากล้องเห็นนะ
ไม่กินน้ำ
วันนี้นะฮะคือโดนเนี่ยถ้าเด้งปุ๊บคือแพ้เลยนะฮะ
อืม
คุณบอสเริ่มที่เล่มที่หนึ่งครับ
ดูซอสกัน
ยายเมื่อก่อน
นี่
กินยาแล้วกินน้ำ
เนี่ยครับถ้าเด้งเนี่ยกินนี้เลยนะฮะตรงนี้นะครับรู้สึกกูชิมมันหนึ่งคำแล้วกูท้องไส้ปั่นปวด
กินได้
เตรียมเงาเวลาโอ้โห ตาคุณกันครับ มีหัวใจว่ะ เสียให้เข้าดิ
มัน
เรียบร้อย รู้สึกคุณเฮงมากเลยอันที่3เลยเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเราแบ่งมาม่าให้เขาก่อนนะฮะ บอสนะครับได้แพ้ในเกมนี้นะคุณบอสก็ต้องกิน ส่วนผสมกับ ซอส128ของเรานะฮะ โดย ตรงนี้เราก็จะบังกล้องฮะ ก็คือเราจะตักให้คุณบอสนะครับสัก2คำนะฮะ
จองโรงพยาบาลให้กูเลย
เรากินไม่เยอะนะฮะให้คุณบอสไม่เยอะนะฮะ ไม่เยอะเท่าไหร่
เดือนนึง
อันนี้เป็นที่ผสมซอสนะครับ
ก็ยานี่
รู้สึกว่ามันเริ่มเหนียวนะฮะ
ยาความดัน ถ้าเดือนนึงไปครั้งนึงเขาให้มา
ผมไม่คิดหรอกว่าคุณจะโดนนะฮะ
แล้วกินวัน
กูก็ไม่คิด
ใครจะคิดว่าจะโดนล่ะครับพี่น้อง
อันที่สาม
อันที่3ด้วย และอันที่2ของคุณเองด้วยนะฮะและนี่ไข่ครับ มีแค่นี้พอนะฮะส่วนที่เหลือเดี๋ยวค่อยไปกิน แล้วก็มี นี่ครับซอส อันน่าสะพรึงของเราครับ เราจะ
ยาแก้ปวด
เนื้อก้อนของคุณนะฮะ แล้วก็ตักให้คุณไม่เยอะมากนะฮะ
กินมากก็ไม่ได้
เดี๋ยวเอากล้องก่อนไม่เห็น เดี๋ยวตักให้คุณไม่เยอะนะฮะ
ไม่เยอะเลย
เท่านี้ฮะ นี่คุณเห็นได้ไหมฮะ เท่านี้ฮะลงไปนะฮะ
เคยกินวาซาบิไหม
นี่คือวาซาบิแน่ๆเลยฮะแท้ๆเลยพอแล้วฮะแค่นี้แหละ น้อยนะฮะแล้วคุณก็ คลุกนะฮะ
จิ้มซูชินิดเดียวนี่ก็แบบ
จิ้มซูชินี่ก็
ขึ้นจมูกนะ
ร้องไห้แล้วฮะอันนี้คุณต้องกินมาม่า
อันนี้แม่งมาเป็นแบบน้ำจิ้มเลยอะ
นี่ครับคุณคิดว่าเป็นขนมจีนน้ำยาครับ แล้วจะอร่อยนะฮะ เชิญฮะสัก2คำพอแล้วฮะ แล้วคุณจะได้ ไปต่อนะฮะ คุณเชิญครับ เอา รู้สึกว่ามันข้นไปหมดนะฮะ บอกเลยว่านี่คือสูตรลับนะฮะ
กินได้กินก็แบบ กินมันแบบ จะเอาเข้าปากยังไงอะ
ก็เอามันมีจุดที่เรียกว่าฮึดนะวัด <laughs> แล้วงุบไปเลย เชิญครับ เดี๋ยวเราจะมา ทำเพื่อรายการนะฮะ
แหม
ดีนะไม่โดนเลยคุณโดนเลย
ปลา
เชิญครับ
แค่กลิ่นก็แบบ
ฮึดแล้วฮึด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 ไปแล้วครับโอ้โห
อือหือ
มองกล้องเลยครับมองกล้องคุณมองกล้อง
มันเป็น
อย่ามือปิดสิครับเดี๋ยวเขาไม่เห็นครับ นี่ครับ ผมให้คุณช้อนเดียวก็พอแล้วรู้สึกว่าจะไม่ไหว โหบอสร้องไห้เลย
ครับ
ร้องไห้เลยครับ โห
ผมชอบกิน
นี่นะ เดี๋ยวเราเอาน้ำให้คุณนะฮะรู้สึกว่าคุณจะไม่ไหวนะฮะ
ยายหนูยายก็หูยายก็ได้ ยายบอกหมดแล้ว
เรียบร้อยตาหยีตาหยีแล้วครับว่าเอาน้ำ security ครับเอาน้ำครับ
แต่ตอนที่บอกว่า
เนี่ยครับ เรียบร้อย ไม่ต้องกินพอแล้วพอแล้วที่เหลือเดี๋ยวเอาให้หมากินนะหมาไม่กินแน่
หมาไม่กิน
หมาไม่แดก เฮ้ยครับ ต้องลองกันนิดหนึ่งนะฮะ
เอายายเอามาไว้ต้มเอามาไว้
ไม่ยอมทำโทษผมต้องลองว่าอยากรู้ว่าเป็นไง
เขาบอกว่ามัน
แค่นี้พอละ
ที่หนึ่งก็บอกว่ามันสาบ
ก็คือยาย
โอ้โหรสจัดเลยอะ รสจัดมากเลยอะ จัดไว้เหี้ย ไม่อร่อยเลย
เพราะว่า มันไม่นี่ไง
แต่ถ้ากลับไปดู ของธรรมดานะอันนี้คือของธรรมดานะไม่มีซอสนะฮะ
อยู่ข้างใต้ใช่ไหม
อร่อยจริง บอสลองชิมของธรรมดาครับ
ไม่ชิมกินได้ไง
ชิมมา กลับมามองนิดนึงฮะ
อันนี้คือต้องสูบน้ำออก
และอธิบายรสชาติของรสธรรมดาเนี่ย
แล้วล้าง
โอ้โห เราฟ้ากับเหว โอเคครับแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้ากับแขกรับเชิญท่านใหม่ครับเพราะว่าคนนี้เขาคงไม่มาอีกแล้ว
ให้เธอดูเปิดสัญญาณ
โอเคครับสวัสดีครับ
ไม่ว่าใครก็เลี้ยวมองจุดให้ใครมาเปิดสัญญาณตามอย่างตัวฉันอย่างโอ้โห ส่งให้เธอดูเปิดสัญญาณได้ ไม่ว่าใครก็เลี้ยวมองจุดให้ใครมาเปิดสัญญาณตามอย่างตัวฉันอย่างโอ้โห